ผัดหน่อไม้ดองใส่กับหมูไก่ โทษทีค่ะ ไม้ส้มเราต้มน้ำแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะคะ เราก็มาผัดไก่ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ กันอีกรอบค่ะ ผัดหน่อไม้ดองใส่กับหมูไก่ โทษทีค่ะ ผัดหน่อไม้ดองใส่กับหมูไก่ โทษทีค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ไม้ส้มเราต้มน้ำแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะคะ เราก็มาผัดไก่ นี่คือหน่อไม้ส้มที่เราต้มแล้วนะคะ เราจะใส่ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ค่ะเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ทำเมนูผัดกะเพราไก่ใส่หน่อไม้ส้มค่ะกันอีกรอบค่ะ ผัดไก่นะคะ สุกแล้วเราก็มาปรุงเลยค่ะ มีน้ำมันหอยรสดี แล้วก็ผงนัวนิดนึงนะคะ ผัดให้เข้าค่ะใบกะเพราผัดหน่อไม้ดองใส่กับหมูไก่ โทษทีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ค่ะเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ทำเมนูผัดกะเพราไก่ใส่หน่อไม้ส้มค่ะ ให้สุกนะคะ กับพริกสด กระเทียมพริกสดค่ะ ผัดหน่อไม้ดองใส่กับหมูไก่ โทษทีค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ไม้ส้มเราต้มน้ำแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะคะ เราก็มาผัด ไก่ ค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับพริกสด กระเทียมพริกสดค่ะ กันอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพิ่มความหอม ผัดหน่อไม้ดองใส่ไก่เราก็เสร็จแล้วนะคะ กันอีกรอบค่ะ ผัดหน่อไม้ดองใส่กับหมูไก่ โทษทีค่ะ ผัดไก่นะคะ สุกแล้วเราก็มาปรุงเลยค่ะ มีน้ำมันหอยรสดี แล้วก็ผงนัวนิดนึงนะคะ ผัดให้เข้า นี่คือหน่อไม้ส้มที่เราต้มแล้วนะคะ เราจะใส่ไปเลยค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตำอีกรอบค่ะ มาจ้า ตักข้าวรอเลยค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ ใบกะเพรา ตำอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพิ่มความหอม ค่ะ ผัดหน่อไม้ดองใส่ไก่เราก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพิ่มความหอม ผัดหน่อไม้ดองใส่ไก่เราก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพิ่มความหอม เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพิ่มความหอม ตำอีกรอบค่ะ ไม้ส้มเราต้มน้ำแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะคะ เราก็มาผัด ไก่ นี่คือหน่อไม้ส้มที่เราต้มแล้วนะคะ เราจะใส่ไปเลยค่ะ นี่คือหน่อไม้ส้มที่เราต้มแล้วนะคะ เราจะใส่ไปเลยค่ะ ใบกะเพรา ผัดไก่นะคะ สุกแล้วเราก็มาปรุงเลยค่ะ มีน้ำมันหอยรสดี แล้วก็ผงนัวนิดนึงนะคะ ผัดให้เข้า เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพิ่มความหอม ผัดให้เข้ากันค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ให้สุกนะคะ